กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้นะครับอยู่กับไอเดียของช่องไม่มีสาระเช่นเคยนะวันนี้นะครับแต้ม 12,500 สู่แต้ม 13,500 นะครับท่านผู้ชมก็ซีซั่นนี้นะครับผมอาจจะสุดตรงแค่ 13,500 เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม skin ปืนประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเล่นเป็น skin ปืนประมาณนี้เลยนะก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็ ซีซั่นสุดท้ายนะครับผมที่แบบจะดันแกรนมาสเตอร์ให้ติดแบบว่าติดยันจบซีซั่นนะเนาะก็คือ มันค่อนข้างกดดันตัวเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งแบบการทำแบบเนี้ยเพราะว่าเราต้องตามแกนตลอดเนี่ยกลัวตก rank อย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่ากดดันตัวเองนะอันอาจจะทำให้เสียการเรียนนะก็ อย่าลืม ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม ไปโอ๊ย airdrop ตกว่ะ airdrop ตก อย่างนี้ต้องเก็บของนะคุณผู้ชมอย่างนี้ต้องเก็บของอย่างนี้ก็ต้อง ฮะ เอาแตกสอง ฮะ มีตัวหัวแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เปิดไปหัวแตกสวยเปิดหัวไปดิมาดิมาดิโดนโดน ล่วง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 ไปกันต่อนะข้างหน้ามีตัวโดนโอ้โหแดงแปด มีตัวห้าเปิดหัวไปหัวแตกไปดิ มาดิโอ้โหเปิดหัวแดงแดงมีตัวข้างหน้าโอ้โหแตกหนึ่ง มีตัว เปิดไปครับมีตัวมา ไอ้เปิดหัวไปไม่ตายฮะโดนโอ้โหโดนชน เปิดหัวไปล่วงไปดิ มีตัวหน้าเอ้ยวิ่งมาแบบนี้แดงแป๊ด มาดิ มาดิเปิดหัวไปหมดตี มีตัวหน้าเปิดหัวแดงแป๊ดมาดิ โอ้ยสำเนียงแดงแป๊ดอ่ะ มีตัวหน้าสวัสดีครับ ล่วงหนึ่ง มีตัวสวัสดีครับ ล่วงสวัสดีครับโดนแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวย ไปมีตัวข้างหน้า เปิดแล้วโอ้โหทองชาร์จแดงแปดนะเปิดหัวไปโอ้โหไม่ตายไม่ตายอย่างนี้ต้อง delivery ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมสวัสดีครับล่วงไปดิล่วงหนึ่ง หมดตี มีตัวหน้าโดนไปดิล่วงยิงขำเลย <laughs> บวก 30แล้วของ ฮะ ฮะ ไอเอา รถมุดดิน รถมุดดินนะผู้ชม เอารถเอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยรถท่านผู้ชมทำไมรถมันมุดดินอ่ะ เอา วิ่งผ่านวิ่งผ่านเอาหมายความว่าไงฮะ หมายความว่าไง ตู้เป็นไรมีตัวหัวแตกโดน ล่วงไปดิ ไป มีตัวโดนโดนอีกหนึ่ง มีตัวน่ะโดนล่วงล่วง หัวแตกไปดิเปิดหัวไป ตายบวก51นะปาเลยไปกินล่วงลูกเฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะล่วงไปดิมีตัวมาโอ้โหไม่โดนมาดิ โดนไปดิล่วง ตอนน่ะโอ้โหเปิดหัว ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
วางประตูวาร์ปแล้ว
เดลิเวอรี่มาส่งถึงบ้านโดนล่วงไปดิ สวย
Quadra.
มีไหมครับมีไหมมีตัวโดนโดนล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง สวย
Dominating.
สวัสดีครับโดนหนึ่งตายหนึ่งโอ้โหโดนเปิดหัว บวก24นะครับผม มีตัวนะเปิดหัวไปอีกหนึ่งตายหนึ่งโอ้ยไม่มีตัวย่ำกำมอมล่วง เปิดหัวไม่ตายไม่ตายต้องเจอย่ำกำมอมล่วง ย่ำกำมอมมาดิอีกนัดนึงตายล่วง เฮ้ยเอาเอาฮะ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 เอาเน็ตปิง ไปลงไปไปลงไปไปลงไป ไม่ตายคนยังไม่โตพูดเลย เออนายมีตัวหัวแตกโอ้โหแดงแปด แดงแปดแตกหนึ่งแตกสอง แตกสองแตกสองมาดิอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง โอ้โหแตกสามแตกสาม โอ้โดนลาดแตกสี่ ตอนนี้บวก32ไปกันต่อเปิดหัวไปล่วงหนึ่ง
วาร์ปแล้ว
เดลิเวอรี่มาแล้วครับล่วงไปดิมีตัวโดนล่วงไปดิเปิดหัวไปมีตัวโดน โดนล่วงสวัสดีครับเปิดหัวไปเข้าหัวแตก มาดิแตกหนึ่ง แตกหนึ่งสวัสดีครับแตกสอง บวก47มาดิโอ้โหจะลากหัวสักหน่อยลากไม่โดนไปโดนกำแพง ไปมาดิครับมาดิครับล่วงไปดิเลเวอรี่ไปดิ สวัสดีครับโดนไปดิโดนไปดิซองชาร์จ มาดิครับโอ้โหหัวแตกหมดตีครับผมสวัสดีครับ โอ้ยไปหนึ่ง ไอ้ให้นั่งขี้ ล่วงไปดิซองชาร์จเหรอ เปิดหัวไป สวยมีตัวหัวแตก โดนโดนว่าง ไอ้มีตัวนึงเปิดหัวไป
Rampage.
มาดิครับมาดิครับนั่งขี้เหรอจะแอบพันยา บวก31เปิดโอ้โหกว่าจะโดนหัว นั่งทำไรโอ้โหนั่งขี้นั่งขี้ไม่ปิดประตู มีตัวโอ้ยเปิดหัวแดงๆครับผู้ชม เปิดเอาไอ้มาดิโอ้ยเปิดหัว เปิดหัว สวัสดีครับโดนล่วงหมด มีตัวหัวแตกเม็ดเดียว มาดิมาดิครับมาดิครับ ยืนพันยาแบบนี้
Free.
มาดิ โดนลวงหนึ่งลวงหนึ่งคุณผู้ชมโอ้ยแม่งเยอะว่ะมาดิ ฮ่าโอ้โหแม่งมา ยิงผ่านช่องแคบอเมซอน โอ้ย6นะครับผมสวัสดีครับ มือถืออืดชิบหาย ล่วงหนึ่ง มาดิเอาที่เปิดหัวไป โอ้ยเน็ตปิงเหรอคุณผู้ชม สวัสดีครับตัวแตกโอ้โหเกือบโดนสองชาร์จเกือบล่วงตัวแตก สวัสดีครับ ล่วง นี่ไหมอันเนี้ยเอ้ยเปิดหัวไปไม่ตายมาดิ เปิดหัวไปตายหนึ่ง เปิดหัวไปไม่ตายโอ้โหจะเก็บหมด สวัสดีครับเปิดแล้วโอ้โหแดงแปดหัว มาดิแดงแปดสองหัว ปาลงไหม ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยยิงผ่านช่องแคบ เปิดหัวสวย มีตัวสวัสดีครับโอ้โหติดหัวไปดิ โดนโดนล่วงทันยาสวัสดีครับโดนโดนหมดหมดตี้หมดตี้ สวัสดีครับโอ้ยลั่นหนึ่งเหรอเปิดหัวไปดิ เปิดหัวไป สวัสดีครับสวัสดีครับหมดตี้ บวก35นะครับผมมีตัว เปิดหัวแดงแป๊ดสวัสดีครับ ลงหนึ่ง มาดิเปิดหัวไป สวัสดีครับโอ้โหมีแอบเล่นว่ะ โอ้โหมาดิเปิดหัว สวัสดีครับหัวแตกนั่งขี้ หัวแตกไปดิ มีตัวโอ้โหเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว สวัสดีเฮ้ย มาดิเปิดหัวไปโอ้โหกูก็แตก โอ้โหแดงๆคุณผู้ชมให้แดงๆสวัสดีครับโดน ล่วงล่วงล่วง เปิดหัวฮะ มาดิ มาดิติดหัวไปดิ สวัสดีครับแดงๆเกือบแดงแป๊ดอ่ะ ออกเปิดหัวไปล่วง มีตัว เปิดหัวดิมาดิ โอ้โหหัวแตก สวัสดีครับล่วง มีตัวโอ้โหติดหัวแดงแป๊ด ล่วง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  มาดิล่วงไปดิ เฮ้ยสวัสดีครับ โดนโดนล่วงไปดิ ตอนนี้บวก60นะครับผม เปิดหัวล่วงหมดตี้เฮ้ยสวัสดีครับโอ้โหนี่สแนปยิงเหรอมาดิมาดิ มาดิโอ้โหแดงแป๊ด ล่วงหนึ่ง มาดิหัวแตกไปดิโอ้โหแดงแดง โดน
เหลืออยู่ในบ้าน
ล่วงล่วงล่วง
ใจเอายิงไม่ออก
เปิดหัวไป
อ่ะยิงว่ะ
ยิงไม่ออกมาดิ
สองตัวละสองตีวะ
มาดิตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง มาดิมาดิมาดิโอ้โหตายสองสี่นัด
บอกขึ้นไปทำอะไรกันหรอวงมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
สี่นัด ตายสามหมดไอ้เก็บหมด บวก 35ไปกันต่อเฮ้ยสวัสดีครับ
ยิงไว้ ไม่ก็พี่ไปโหวตไง
เจอเคียวเลยเคียวพิฆาตล่วงไปดิ ยำกำมอม ไอ้ โอ้ยชนไม่โดนไม่โดนล่วงไปดิโอ้ยกระโดดดิ้งน้อง สวัสดีครับ200 เมตรอะ มาดิเฮ้ยให้ไอ้หนึ่งไอ้สอง คิวโอ้ยคิวที่ผ่านเลยไอ้สองมาดิ ไอ้สามแตกสามแตกสามลงมาลงมาลงมา เปิดหัวไปแดงแปดแตกสี่ โดนหมด โอ้โหแดงแดง มาดิข้างหน้าโอ้โหเปิดหัวคุณผู้ชมแดงแดงอ่ะเปิดหัว หัว มีตัว ล่วงไปดิ
จน
เปิดหัวไปฟาร์มาสล่วงหนึ่ง
โอ้ยลูกค้าลูกค้าเก่าอยู่นะเขาไปรอเที่ยงเกือบเขา
เปิดหัวไปฟาร์มาสไม่ล่วง ไม่ล่วงเจอจรวดไปล่วงสอง
โอ้สามกับครบไหมเพื่อนเขาสกายอยู่เพื่อน
เปิดหัวไปฟาร์มาสล่วงไปดิ
เอาหา
หัวแตกให้เม็ดเดียว ไปดิครับสแตทมาอย่างนี้ล่วง โดนโดนล่วง เปิดหัวไปล่วงไปดิ โดนโดนล่วง โดนโดนล่วง โอ้ยเปิดหัวไป มีตัว MP5 ลูดไปดิ บวก33มีตัว AK เปิดหัวไปดิ AK เปิดหัว สวัสดีครับจะมาชุบเพื่อนเหรอเฮ้ยไอ้นี่รีเฟกครับผม เปิดหัวไปล่วงไปดิ ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับกระโดดทำไมไม่ใช่กระต่ายก็ล่วงได้ เปิดหัวล่วงหนึ่ง ไอ้สวัสดีครับโอ้โหแดงแป๊ดว่ะ โดนโดน ออกมาดิล่วงไปดิ มาดิครับเปิดหัว AK ไม่โดน เปิดหัวไป มีตัวนั่งขี้ล่วง มีตัวเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว อีกหนึ่ง ไอ้สวัสดีครับ ล่วงไปดิหมดหมดหมด มีตัวหน้าเปิดหัว มีตัวเปิดหัวไปดิหัวแตก สวัสดีครับโอ้ยล่วงไปดิ ไอ้มีตัว ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง อีกตัวอีกตัวมือต้องไวมือต้องไวโอ้โหแดงแดง โอ้ยแดงแดงคุณผู้ชม เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับล่วงอีกหนึ่ง มีตัวหน้าไอ้สวัสดีครับโอ้โหแดงแปด อีกหนึ่งหมด มาดิเปิดหัวไปแตกหนึ่ง โอ้โหแตกสองแตกสอง นั่งขี้ล้วง มีตัวโอ้โห AK เปิดหัว ยำกำโอ้โหก็แตก ไอ้สวัสดีครับไอ้หนึ่งแดงแดง ไอ้ เปิดหัวไปดิล่วงไปดิ สวัสดีครับล่วงล่วง ไอ้โดนดิโดนดิโดนดิโอ้โห3 นัด โดนโดนเก็บ2มีตัวหน้าเปิดหัวไปโอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Head there.
มีตัว นั่นโอ้โหยืนทำอะไรอ่ะจัดด้วย โดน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 โอ้ย4 นัด มีตัวมา มาดิโดนโดนโดนโอ้โหไม่ใส่ค่าอะไรวะ
Team Wipeout.
อ๋อ อ๋อ มาดิมาดิ เปิดหัวไปลูกนึง โอ้โหมาดิ เปิดหัวไปลูกสอง เวอร์ เปิดหัวไปลูกสาม เปิดหัวไปเอเคสวัสดีครับล่วงไปดิแดงแดง
บ้านน้ำเนี่ย
ไอ้เม็ดเดียว โอ้โหเม็ดเดียวเกือบเม็ดเดียวคุณผู้ชมหัวแตก มาดิมาดิโอ้ยมาดิมาดิ นี่ครับ
อ๋อน้ำ
โดนโดนโอ้โหยิงอากาศเหรอวะ ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับล่วงไปดิ โอ้เอเคเปิดหัว มาดิมาดิโอ้โหยังไม่โอ้โห แม่งพันยาหลอดไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม บวก14เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง โอ้โห 13,688 เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม 1,000 แต้มหน่อๆนะครับคุณผู้ชมกับ ID นี้นะกับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมก็แกรนมาสเตอร์ผมขอหยุดเป็นเพียงเท่านี้นะครับซึ่ง ID หน้าเอ้ยไม่ใช่ซีซั่นหน้าผมดันแกรนแน่นอนแต่ภารกิจใหม่ก็คือถอด skin ปืนดัน rank แกรนมาสเตอร์นะมาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่าเป็นกำลังใจกับช่องไม่มีสาระด้วยนะครับเพียงแค่การกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย